ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนครับวันนี้ผมก็ เอามีดนะครับมีดดาบ เล่มนี้นะครับเอามาให้ อาเขยตีเอ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> เอามาให้ทำฝักนะครับฝัก ฝักมีดนะครับ นี่ครับ เอาให้อาเขยทำนะครับแล้วก็ ฝัก ฝัก
นี่
ฝักแกรับรับมีดด้วยนะครับ รับคมนะครับ
นูป้านเกนเก rapo e che bukia mi pa ho me ni bukia mi ho ma ni ki mi che te ma abipsi ruto me
อ๋อ มีบริจาพี่มีบริจา
so da kya
เอออันนะอะไรแกนะโอ้เออกลัวเมียนะ
no no ni pru na kau ma bi be he
บีแพ้ตัวไปนะหมาเนี่ยไม่ถอยไหม
Kau mu the na
อ๋อ
pya thua
เดี๋ยว วันนี้ก็มาฝากไว้ก่อนนะครับเออให้ให้อาเขยทำก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าอาเขยทำเสร็จแล้วก็เราก็จะมาดูอีกทีนะครับผม
Mau he ni la mau ti me na.
เอาตีเมียวเนาะ
Ừ.
อ๋อ มาแกนกับพี่
Ni ni ki mi ni ki mi che to ma le kro ti me.
<laughs> อ๋อเลย รอพี่
So เจ็บตัว
อัพเพลอ
อืม
อ๋อ
เรารันดับ
อ๋อ
Sono le shana de mo ode ksara.
ครับวันนี้ก็เมามีดนะครับ อาเคยก็รับรับให้แล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่คมดีนะครับตรงนี้ อาเคยบอกว่าตรงมันจะขาดตรงนี้อีกหน่อย ขาดตรงนี้นะครับยังไงเดี๋ยวก็กลับไปรับที่บ้านอีกทีนะครับ เพราะว่าอาเคยก็ไอ้ที่รับมีดแกก็ บางแล้วนะครับแกบอกงี้ครับ ส่วนฝักนี่ก็กลับไปทำที่บ้านอีกนิดหน่อยครับอ่า เพราะว่าเขยแกไม่กล้า
就住在家的。
ทำไอ้ตรงนี้แล้วเพราะว่าเนื้อไม้มัน มันมันมีตายครับ กลัวว่าฝักมีดจะเสียนะเดี๋ยวผมก็กลับไปทำเองที่บ้านนะครับ แล้วก็เผอิญ มาเจอกับ ดาบของ ลุง อาจารย์ที่สอนตีมีดผมนะครับ นี่ครับเป็นดาบ ดาบเก่านะครับซื้อมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ อ่า ลูกทรงดาบนี่ก็ เอ่อ ด้ามนี่ไออาเขยทำเองนะครับ ดูความ balance ครับ นี่ครับ แล้วก็ดูนี่ครับ มาทางนี้กลับมาคืนนะครับ เรียกว่าการ balance ดีมากนะครับแล้วก็ ผมว่าฟันต้นกล้วยนี่ฉึกเดียวนี่ให้ ขาดนะครับดูกัน โอ้เล่นไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่า สวยนะครับ ยังไงก็อาจจะ ตีเล่มแบบนี้ออกมาสักเล่มนะครับลองดูนะครับเพราะว่า ทรงแบบนี้ก็ ไม่ค่อยได้ตีนะฮะลอง ตีนี่เป็นอีกแบบนะฮะ
เลยนี่ผีบ้านนี่มา ดูสารสอนนี่เด้อ มากระดาษใช้ นะก็เด้อกระดาษใช้นะป่ะ นะพระคือนะป่ะ นะจีดูป่ะชา
อ๋อ
ชาเนี่ยดูจอนะแต่สานะวัตแม่
ไปตีวะ
อ่ะโอ้แม่
เอาไว้
เด้อเด้อหลานสุดใจนะเนี่ย
ไว้ตีผีทั่ว
พระถั่ว
เซลให้ลูกก่อนนะอันน่ะอันน่ะเซลให้ลูกดอก ครับมีดของเราก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่ด้าม ใส่ฝัก มีเชือกพร้อมนะครับ แหนบนี่ก็ทำมาจากแหนบรถ รถไออีซูซูนะครับอีซูซู รถโฟวินนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ก็แข็งดีนะครับ นี่ก็รับแบบ เห็นรับมีดบ้านๆนี่ครับเดี๋ยวก็ลอง ตัดกระดาษให้ดูนะครับ ก็คมพอประมาณนะฮะ คมแบบบ้านๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับไม้ไผ่ก็ ฟันไปเมื่อวานแล้วนะครับ ดูครับคมไม่เป็นไรนะครับ คมยังดีอยู่นะครับ ครับสำหรับ ดาบเล่มนี้นะครับ ก็จะฝากขายที่ร้านเรนูโอท็อปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ